ก้มลงหมอบกราบกลางหว่างขาคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ กลับมาอยู่กับดิฉันนะคะ crboss Stark กับเกม The Sims 4 และนี่คือการแต่งตัวละครซิมนั่นเองค่ะ คุณผู้ชมค่ะ วันนี้เปิดตัวมาสวยๆเก๋ๆนะคะ แม่สาว cowgirl คนนี้เนี่ยหน้าตาดูน่ารักหน้าตาดีนะคุณผู้ชมค่ะ โอ้เปิดมาก็สวยเลิศเชิดเก๋นะคะสำหรับวันนี้เนี่ยดิฉันมีลุคมานำเสนอคุณสาวๆทุกคนเลยค่ะ เราเรียกชื่อลุควันนี้ว่า basic look นะคะ ก็เป็นลุคที่พื้นฐานนะคะคุณผู้ชมค่ะหมายความว่าใครๆก็แต่งได้นะคะ เป็น basic ทั่วไปเลย เพียงแต่ว่าในความ basic ของมันนะคะมันจะแอบแฝงไปด้วยความเก๋ความชิคแล้วก็ความมีสไตล์นะคะ ดังนั้นแน่นอนค่ะสาวๆสามารถเอาลุควันนี้เนี่ยไปปรับใช้ในชีวิตจริงได้เลยเนาะเก๋ๆค่ะ คุณผู้ชมค่ะ แต่ความพิเศษของวันนี้นะคะ เนื่องจากว่าดิฉันได้ไปอ่านคอมเมนต์หนึ่งอะค่ะ ที่เจอในคลิปที่ดิฉันทำเนี่ยค่ะ จากน้องที่ชื่อว่าคุงไนนะคะ เขาได้เขียนมาในคอมเมนต์ว่าอยากให้พี่อะค่ะ สร้างตัวละครที่เป็นผิวสีอะค่ะ ซึ่งแน่นอนค่ะวันนี้นะคะ ดิฉันจะสร้าง basic look ในรูปแบบตัวละครที่เป็นตัวละครผิวสีนั่นเองค่ะ อันดับแรกต้องบอกก่อนนะคะ ว่าความสวยอะค่ะ ทั่วทั้งโลกเนี่ยมันไม่มีอะไรการันตีเนาะว่าแบบนี้คือสวยที่สุดนะคะ แต่ละพื้นที่เนี่ยความสวยก็จะแตกต่างกันไปเนาะดังนั้นอันดับแรกเลยค่ะ เนื่องจากว่าพอดิฉันจะสร้างตัวละครผิวสีเนี่ยสิ่งที่ดิฉันกลัวมากที่สุดคือการเหยียดผิวค่ะ ขอร้องเลยนะคะ คือไม่อยากให้มีคอมเมนต์ที่เป็นเกี่ยวกับการเหยียดผิวเนาะเพราะทุกคนเกิดมาค่ะ เป็นคนเหมือนกันมีคุณค่าเท่ากันเนาะไม่มีใครดีไม่มีใครด้อยไปกว่ากันนะคะ เด็กๆค่ะ ดังนั้นเดี๋ยวเรามาติดตามดูเนาะว่าวันนี้ลุคที่ออกมาจะเป็นยังไงนะคะ แต่อันดับแรกเหมือนเดิมค่ะ ขออนุญาตใช้แอปพลิเคชันใน iPhone นะคะ ช่วยสุ่มค่ะ ว่าเราจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวละครไหนให้ออกมาเป็น basic look ในวันนี้นะคะ โอเคค่ะ ดิฉันสุ่มได้หมายเลข2นะคะ ดังนั้นเดี๋ยวดิฉันจะกดลูกเต๋า2ครั้งค่ะ ครั้งที่1โอเคค่ะ ครั้งที่2โอเคนะคะ สาวคนนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ คือคนที่เราจะต้องเปลี่ยนเป็น basic look แล้วก็ออกเป็นแนวตัวละครผิวสีให้ได้นะคะ โอเคนะคะ ดังนั้นมาติดตามกันเลยค่ะ เป็นไงบ้างคะคุณผู้ชมค่ะ เห็นไหมนางสวยเก๋มากคุณผู้ชมนี่แบบเหมือนนางแบบแฟชั่นชั้นนำระดับโลกเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะดูดิสวยมากอ่ะแบบโอ้ยตายแล้วอินเตอร์มากเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะเนาะส่วนสไตล์การแต่งตัวนะคะก็อย่างที่บอกเนาะจะเป็นแบบ basic look ค่ะคุณผู้ชมลองสังเกตเนาะสาวๆสามารถแต่งแบบนี้ได้ในชีวิตจริงค่ะสวยเลิศเก๋จะตายคุณผู้ชมค่ะโอ้ยตายแล้วอยากจะแต่งบ้างนะคะ <laughs> โอเคค่ะคุณผู้ชมค่ะนั้นสำหรับวันนี้นะคะเอาไว้เพียงเท่านี้ค่ะยังไงก็ต้องขอบคุณนะคะที่ติดตามกันมาตลอดเนาะแล้วก็อย่าลืมกด Like Share Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยค่ะส่วนใครมีลุคดีๆนะคะหรือมีสไตล์ดีๆจะมาบอก กันเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณมากค่ะ